วาเลนไทน์ปีนี้ไม่มีดอกไม้นะคะ แต่ว่ามีไดฟูกุล้างสตรอเบอรี่ให้สะอาด จากนั้นก็แกะขั้วออกค่ะ เราจะใช้นมข้นหวานผสมกับนูเทลล่านะคะ คนให้เข้ากัน จากนั้นเราก็จะร่อนผงโกโก้ลงไปค่ะ ผสมจนกระทั่งหมดผงโกโก้จะได้เป็นก้อนนูเทลล่าแบบนี้นะคะ ห่อด้วย wrap แล้วนำไปแช่ตู้เย็นประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ระหว่างรอก็นำแป้งนวลมาผัดจนสุกนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆคั่วไปเรื่อยๆนะ จากนั้นก็เอาช็อกโกแลตที่ได้มาหั่นแบ่งเป็นชิ้นๆแล้วห่อสตรอเบอรี่ให้หมดค่ะ ปั้นเสร็จแล้วเอาไปเก็บไว้ในตู้เย็นรอก่อนนะคะ จากนั้นใช้แป้งข้าวเหนียวน้ำตาลทรายแล้วก็น้ำผสมให้เข้ากันค่ะ เราจะคนไปเรื่อยๆจนกระทั่งแป้งและน้ำตาลทรายละลายดีนะคะนำแป้งไปนึ่งนะคะ นึ่งไปได้ประมาณ 5 นาทีแป้งจะเริ่มสุกแล้วก็กลับแป้งสักเล็กน้อยก่อนนะ จากนั้นก็ปิดฝาแล้วนึ่งต่ออีก 5 นาทีค่ะ ครบ 10 นาทีแล้วแป้งของเราก็จะสุก รอให้แป้งหายร้อนสักนิดนึงนะคะ จากนั้นก็เทแป้งลงมาบนแป้งนวลแล้วแบ่งแป้งเป็นก้อนเท่าๆกันตามจำนวนของสตรอเบอรี่ค่ะ เอาแป้งมาห่อให้เรียบร้อยแค่นี้ก็ได้ไดฟูกุนูเทลล่าสตรอเบอรี่แป้งบางๆแล้วนะคะ จะทานเองหรือทำให้ใครก็ขอให้มีความสุขสมหวังในวันวาเลนไทน์ค่ะ